สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวตู้กดน้ำเย็นและน้ำร้อนของ Mazuma นะครับ ก็สั่งมาจาก โฮมโปรนะครับ ยี่ห้อ Mazuma ครับ มีทั้งน้ำเย็นนะครับ น้ำอุณหภูมิห้อง แล้วก็น้ำร้อน นะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยรับประกัน 5 ปี นะครับ ผมจำราคาซื้อตอนนั้นจำไม่ได้แล้วนะครับ ซื้อมาหลายเดือนละ เพิ่งมีโอกาสมารีวิวนะครับ เป็นตัวรุ่น DP871 นะครับ เป็นตัวเล็กสุดอะครับ มันจะมีตัวสูงขึ้นไปก็จะมีตัวไส้กรองอะไรแถมมาด้วยนะครับ เป็นระบบกรองน้ำดื่ม แต่ของผมไม่ได้ใช้ระบบนั้น คือระบบกรองน้ำดื่มเนี่ยมันจะต้องต่อก๊อกตรงเข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวกรองอยู่ข้างใน แต่ผมมาใช้ จะใช้วิธี สั่งน้ำนะครับ สั่งน้ำมานะครับ เป็นตู้เป็นถังน้ำนะครับ แล้วก็มี ตัวดูดของตัวเครื่อง นะครับ จะมีตัวเซ็นเซอร์ นี่เป็นเซ็นเซอร์นะครับ ซึ่ง ตัวเนี้ยมันจะมีสัญลักษณ์บอก อันนี้คือน้ำเย็นกำลังทำอยู่นะครับ แล้วก็จะมีน้ำร้อนตรงนี้ ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดน้ำร้อน นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์บอกว่าน้ำหมดหรือเปล่า มันก็จะโชว์นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ก็จะมีสวิตช์ on off นะครับ มีน้ำร้อนกับน้ำเย็นนะครับ อันนี้เป็นน้ำเย็น อันนี้เป็นน้ำร้อน นะครับ ก่อน ต้องเติมน้ำเข้าเครื่องก่อนเปิดสวิตช์ อันนี้สำคัญนะครับ น้ำห้ามหมด คือผมเคยน้ำหมดหลายรอบแล้วมันก็จะเสียงดูอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็อันตรายนิดนึง ต้องอย่าให้น้ำในถังหมดนะครับ ก็จะมี คอมเพรสเซอร์ เป็นคอยทำความเย็น แล้วก็มีทำตัวน้ำร้อนนะครับ อยู่ข้างหลังหมดเลย นะครับ อันนี้มีตัว drain น้ำทิ้งนะครับ เอาไว้เปิดแต่ก็คงไม่ได้ใช้อะไร นะครับ น่าจะเป็นพวกที่น้ำในท่อในอะไรเงี้ยครับ <coughs> ก็ ใช้มา 2-3 เดือนละ ก็ ถือว่า ดีครับ ใช้ดี แล้วก็ดื่มน้ำบ่อยบ่อยบ่อยมากขึ้น แล้วก็ใช้ง่ายนะครับ จะใช้ง่าย คือเราก็แค่ ลองน้ำ <laughs> แล้วก็กด นะครับ แล้วก็กด สบายๆ น้ำก็เย็นเย็นเร็วนะครับ เย็นเร็ว ส่วนน้ำร้อนก็ร้อนเร็ว นะครับ ตัว คอมเพรสเซอร์เนี่ยก็มีเสียงดังนิดนึงนะครับ เวลามันทำงาน ก็แป๊บเดียวนะครับ พอมันเย็นแล้วมันก็ตัด เนี่ยเงียบไปละนะครับ เงียบไปละ ก็ลองดูนะครับลองดูสำหรับบ้านที่ มีน้ำเป็นถังอยู่แล้ว นะครับเนี่ยน้ำเป็นถังอยู่แล้วไม่ต้องกรอกน้ำไม่ต้องอะไรเลยนะครับไม่ต้องกรอกใส่ตู้เย็นก็สะดวกดีครับ ก็ขอจบรีวิวเท่านี้ครับขอบคุณครับ